หลักๆคือ1 EM ครับ EM 1 ลิตรเนาะหัวเชื้อ EM 1 ลิตร ตามด้วย เหล้าขาว2ขวดใหญ่ ตามด้วย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Songchannel Truck รักสวนยางครับตอนนี้ก็อยู่ ยางสวนยางไร่ธัชชานนท์ <laughs> สวนยางไร่ธัชชานนท์สวนยางน้องเมนครับผมพิกัดผู้ใหญ่นะบ้านแสง นาดวงจังหวัดเลยครับผม วันนี้มา จุดข้อสังเกตก็คือมาทำน้ำหมัก EM สูตรครูสะเอ็มบุญเสนาครับสูตรกำจัดเชื้อรานะ ช่วงนี้หน้าฝนครับ เชื้อราก็จะเริ่มเติบโตได้ดีในช่วงหน้าฝนครับต้นยางเขาก็งาม ต้นยางงามต้นยางจะเริ่มเติบโตหน้าฝน เชื้อราก็เช่นกันครับผม ไม่ว่าจะเป็นราดำราสีชมพูหรือ ไฟทอปเทอร่า เกินว่าเนาะ แล้วก็มีพวก รากเน่าเปลือกยุบ เขียวยางยุบนะครับเป็นพวกเชื้อรา โรคที่ก้าวไปเมื่อกี้นี่สาเหตุจากเชื้อราทั้งนั้นครับผม มื้อนี้ก็สิมาทำน้ำหมักสูตรกำจัดเชื้อราเนาะ เพื่อไว้ใช้ในสวนยางครับเพราะว่าช่วงหน้าฝนนี่เชื้อรามันเติบโตไวครับ ไม่ว่าจะเป็นราดำราสีชมพูเนาะแล้วก็ไฟทอปเทอร่า สำหรับส่วนผสม หลักๆคือ1 EM ครับ EM 1 ลิตรเนาะหัวเชื้อ EM 1 ลิตร ตามด้วย เหล้าขาว2ขวดใหญ่ ตามด้วย น้ำส้มสายชูเทียมเนาะ เข้มข้น 5% ครับสำหรับ ทำน้ำหมักหรือว่าที่เพิ่นปกติก็กินกับก๋วยเตี๋ยวครับผม2ขวดใหญ่ขวด700 ซีซีครับ2ขวดครับเป็น1ลิตร กับอีก400มิลลิลิตรเนาะ ตามด้วย นะครับ ปกติใส่กากน้ำตาลเนาะ หรือว่าจะเป็นน้ำตาลแดงน้ำตาลทรายแดงก็ใช้ได้ครับใช้ได้ที่กัน ใช้แทนกากน้ำตาลคุณสมบัติเหมือนกันแป๊บครับผม คุณสมบัติเหมือนกัน แล้วก็มีน้ำ เปล่า6ลิตรเนาะ ถังนี้เป็นถัง ประมาณ15ลิตร แล้วก็ ประมาณ15ลิตรครับผม เติมน้ำเข้าไปเติมยางเข้าไปกับประมาณรวมกันแล้วน่าจะ10ลิตรเนาะรวมทั้งน้ำเปล่า6ลิตรแล้วก็ส่วนผสมต่างๆน่าจะได้ประมาณ10ลิตรนิดๆครับผม นะครับเราลงมือกัน ทำเลยครับผม ปกติครับ นั่นลืม กันไก่ปาดทุ่งน้ำตาลเอาไปเลยฉีกเอาก็ได้ นี่ เทลงไปเลยครับ ก็เป็นจะใช้เป็นกากน้ำตาลก็ได้ครับผม ประมาณน้ำตาลถ้าเป็นกากน้ำตาลก็ประมาณ1 กิโลครับหรือว่า1 ลิตรนั่นแหละ ประมาณ1 กิโลกรัมเนาะ ส่วนผสมต่างๆเนี่ยมักทิ้งไว้15 มื้อครับ ถังในน่าจะเป็นถังสะอาดครับผมหรือว่าจะเอาถัง10 ลิตรก็ได้ครับ10 ลิตรน่าจะพอดี ใส่กากน้ำตาลก้อนเพื่อให้มันไปรอละลาย ให้ไปรอละลาย โอเค ตาลเสร็จแล้วก็ตามโดย EM ครับ EM นี่จะเป็นยี่ห้อใดก็ได้ครับ ใช้1 ลิตรนะครับ หัวเชื้อ EM เทลงไปเลย ในส่วนก็เคยทำใส่มาแล้วครับ เมื่อปีที่แล้วก็เคยใส่ทำใส่มาแล้วก็ว่ามันหมดแล้วครับผมเหลือน้อย รู้สึกว่ายาง ตายหนึ่งที่เคยเป็นก็หลายต้นเหมือนกัน รักษาหายแล้วก็มีครับ รักษาหายไปแล้ว 3-4 ต้นแล้ว ทีนี้น้ำยางออกปกติ <laughs> เอาเลยครับ เหล้าขาว40 ดีกรีครับ แกได้หามเปียกเด้อล่ะ แกฟ้าแล้ว แต่ส่วนผสมมันถีบ่พอ ที่ว่าอุ้ยหอมแท้ว่าที่ว่านะ เปรี้ยวปากเด้ติ สองขวดใหญ่ครับเราขาวเนี่ย ผู้ใดเปรี้ยวปากก็บ่ต้องเป๊กนะครับ ถ้าจะเป๊กก็ซื้อมาต่างหากเพราะว่า ส่วนผสมมันติดบ่ครบ อัตราส่วนมันติด ขาดหายไปครับ น้ำส้มสายชูครับ เดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อน มาแล้วครับต่อกันเลยครับ เปิดไฟอย่างนี้เลยทั้งเลี้ยวไว้ เปิดฟองเล็ก มันก็ออกสะ วันนี้พักยางครับผมเราก็เลย ทำน้ำหมักไว้เนาะ สูตรกำจัดเชื้อราในสวนยางครับพวก เปลือกเน่ารากเน่า รักษาหายครับ ฉีดพ่นด้วยน้ำหมัก สูตร กำจัดเชื้อรานี่แหละ น้ำส้มนี่บ่ได้ จำกัดยี่ห้อครับยี่ห้อใดก็ได้เนาะขอให้เป็นน้ำส้ม 5% นะ สายชู 5% ครับเราปิดฝา แล้วเขย่าส่วนผสมก่อน เช็ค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  โอเค ต่อไปเติมน้ำครับ เติมน้ำเปล่า6 ลิตรครับผม6 ลิตร ใส่ถ้วยยางให้ละตัก น้ำตวงหมดแล้วละครับ โอเค ส่วนผสมทุกอย่างครบถ้วนนะครับปิดฝาครับฝาให้แน่นเนาะไม่ให้อากาศเข้า เคี่ยวอีกครับ เคี่ยวให้เข้ากัน แล้วก็ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม หมักทิ้งไว้15 วันครับ ไม่ให้อากาศเข้าครับปิดฝาให้สนิทเนาะ15 วันแล้วก็ จังเอามาเปิดใช้งานผสมกับน้ำเปล่าอัตราส่วนน้ำเปล่า 20 ลิตรต่อน้ำหมักซูเปอร์เอ็มน้ำหมัก EM สูตรฆ่าเชื้อราใน1 ลิตรครับผม ฉีดพ่นต้นยางต้นที่เป็นโรคครับเป็นเชื้อราไว้ ไฟทอปเทอราเชื้อราดำราสีชมพูครับผม เปลือกแตกรากเน่า เปลือกแตกนี่ก็เป็นธรรมชาติเพราะว่ามันเป็นพัดเป็นเปลือกน้อยๆแก่ว่าสิมีน้ำยางไหลออกมาจังเป็นเรียบ เปลือกแตกที่เป็นติดเชื้อราครับผม มีน้ำยางไหลออกมานะครับ จังเอานี่ไปฉีดพ่นเฉพาะต้นที่เป็นครับผมเฉพาะต้นที่เป็นนะอัตราส่วนน้ำ20 ลิตรต่อน้ำหมัก1 ลิตรครับผมฉีดพ่นทุกๆ7 วันครับ ทุกๆ7 วัน อย่างน้อย3 ครั้งติดต่อกันครับ หลังจากนั้นเขาก็บำรุงด้วยสูตรบำรุงน้ำยางนะซูเปอร์เอ็มสูตรอีกสูตรหนึ่งครับผมเป็นสูตรที่ผมทำประจำอยู่ในสวนอยู่แล้วคือในช่องก็ทำไว้เยอะครับผมคลิป สำหรับน้ำหมัก EM สูตรบำรุงน้ำยางเนาะ และคลิปนี้ก็ถ้าชื่นชอบช่วยกันกด ไลค์กด Subscribe ครับ กดติดตามอย่าลืมกระดิ่งครับผมเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปที่จะอัปโหลดนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ ในเวลาสมควรแล้วครับลาพี่น้องแล้วครับผม สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม